ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่องกุสุมาบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2567 ครับ ครับ วันนี้ก็ช่องกุสุมาบอนสีก็นำไม้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีไซส์แม่พันธุ์กระถาง 6 นิ้วมาแบ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่เจ้าของสวนเขาบอกว่าเก็บไว้เยอะครับ และแบ่งมั่งออกมาแบ่งมั่งครับ ครับ ค่าจัดส่งเหมาครับ แบบโอนเงิน อยู่ที่ 50 บาท ส่งไปรษณีย์ EMS นะครับ ส่งด่วน แบบเก็บเงินปลายทางขอที่ 70 บาทครับ ไม่บวกเพิ่มครับ ซื้อกี่ต้นก็คิดเท่าเดิมครับ ครับ เบอร์ที่ติดต่อเบอร์ 089-897-5019 ครับ เบอร์นี้ท่านผู้ชมสามารถแอดไลน์ได้เลยครับ หรือสแกน QR code ที่ด้านล่างจอนะครับ คลิปที่แล้วต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าคนลงคลิปไปโรงเรียนครับ เลยไม่มีคนตัดต่อให้ครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้วันนี้คนตัดต่ออยู่ครับ ครับผม เนี่ยครับ ไซส์แม่พันธุ์ครับ มีมาแบ่งนะครับ ครับ วันนี้เริ่มที่ทองเศรษฐีครับผม ครับ มีแบ่ง2ต้นนะครับ กระถาง6นิ้ว ทองเศรษฐีครับผม ขอที่500 บาทนะครับ ทองเศรษฐีครับ ต่อมาครับ เป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับ เนี่ยครับ กระถาง6นิ้วครับ มีมาแบ่ง2กระถางครับ ทศกัณฐ์หน้าทองครับผม กระถางนี้ให้ไปที่ราคา800 บาทครับ ครับ กระถางนี้ขอที่ราคา 1,000 บาทครับ ครับ ทศกัณฐ์หน้าทองครับ โตมากแล้วนะครับ กระถาง6นิ้วครับ เนี่ย ถ้าไปอัพกระถาง8นิ้วหรือ10นิ้วได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ครับ ทศกัณฐ์หน้าทองครับผม ต่อมาครับ เหนือดวงกระถาง6นิ้วครับ เหนือดวงครับ ขอที่ราคา500 บาทครับเหนือดวง ครับ แล้วก็มี เนี่ยครับโตขึ้นมาหน่อยครับ เหนือดวงกระถาง6 นิ้วเหมือนกันครับแต่ไซส์โตกว่า ครับ อยู่ที่ราคา800 บาทนะครับเหนือดวงเนี่ยป้ายสวยทุกใบเลยนะครับ เหนือดวงครับ ต่อมา เป็น อันนี้เป็น ทองศิลาครับ สวยมากเลยครับ อยู่ในกระถาง4 นิ้วครับขอที่ราคา200 บาทนะครับทองศิลา เนี่ยครับต้นแม่เขา อยู่ ต้นแม่นี่น่าจะทำจำนวนได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเขามีหน่อมา เนี่ยครับต้นแม่ทองศิลาครับ ครับ เดี๋ยวพ่อค้ายกให้ดูครับ เนี่ยเขามีหน่อมารอบต้นเลยครับ สวยมากครับทองศิลา ถ้าใครอยากชอบแยกหน่อก็เดี๋ยวต้องรอคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพ่อค้าแยกให้ ถ้าไม่รอก็นี่เลยครับมีต้นนี้แบ่ง ครับ200 บาททองศิลาครับ ต่อมาครับ เทวาอภิรักษ์ครับเทวาอภิรักษ์กระถาง6 นิ้ว ครับ 1,200 บาทครับมี2กระถางนะครับเทวาอภิรักษ์ ครับผม ต่อมาครับ ซันชายครับผม นี่ครับซันชาย ต้นแม่พันธุ์นี่ เขามีหน่อมาแล้วนะครับซันชาย แต่แบ่งต้นนี้ครับ เนี่ยครับ มีอยู่2กระถางครับผมให้เลือกได้2กระถางครับ ครับ ซันชาย ครับ กระถางละ500 บาทครับผม ต่อมา ครับ มีกาคาบพริกมาแบ่งนะครับมีกระถาง4 นิ้ว เริ่มที่ราคา100 150และกระถาง5 นิ้ว200 บาทครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ ครับ หรือท่านผู้ชมนี่ชอบแบบนี้ก็ได้ครับกระถางนี้4 นิ้วกระถาง6 นิ้วครับ ขอที่ราคา400 บาทนะครับ ครับกาคาบพริกคลิปนี้มีแบ่งนะครับ มีไม้แยกหน่อกระถาง4 นิ้วราคา100 150ครับ200ครับผม แล้วก็400ครับ ครับกาคาบพริก ครับต่อมา ครับเป็นบังเกิดเกล้าครับ บังเกิดเกล้าป้ายสวยทุกใบครับ อันนี้กระถาง4 นิ้วขอที่ราคา200 บาท ครับ แล้วก็กระถาง6 นิ้วครับ6 นิ้วครับ ขอที่ราคา300 บาทไซส์โตขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็มี เนี่ยครับ ไซส์แม่พันธุ์เลยครับราคา500 บาท ครับบังเกิดเกล้าครับผม ต่อมาครับ ครับหอคำหลวงครับผม ต้นนี้สวยมากครับกระถาง6 นิ้ว ครับขอที่ราคา500 บาท ครับหอคำหลวง ครับ เลกาซี่ครับผม กระถาง6 นิ้วเนี่ยครับ ใบดกมากเลยครับเนี่ยครับ เลกาซี่ครับมีกระถาง6 นิ้วแล้วก็มีกระถาง4 นิ้วนะครับ กระถาง6 นิ้วอยู่ที่ราคา300 บาทครับ ครับกระถาง4 นิ้วอยู่ที่ราคา150ครับเดี๋ยว กลางๆคลิปเดี๋ยวเจอเดี๋ยวยกให้ดูครับเลกาซี่ ครับ เดชชัยศรีกระถาง6 นิ้วครับผม ครับ650 บาทเดชชัยศรี ครับ ราศีกุมครับผม เนี่ยครับกระถาง6 นิ้ว ครับ ราคาขอที่ราคานะครับ300 บาท แล้วมีกระถาง4 นิ้วราคา200 บาทนะครับราศีกุม ครับผม เนี่ยโตมาเขาก็สวยอย่างนี้เลยครับ ราศีกุมเนี่ยครับ ต่อมาครับ นี่ต้นแม่ของแอปเปิลนะครับ แอปเปิล ไซส์แม่พันธุ์นี่ครับ ขอที่ราคา 2,000 บาทนะครับ แอปเปิล ครับหรือ มีกระถางเล็กก็เดี๋ยวเจอเดี๋ยวยกให้ดูครับ แอปเปิลนะครับโตมาเขาสวยแบบนี้เลยครับแอปเปิล ครับต่อมาครับ ทองตะนาวสีครับกระถาง6 นิ้ว ครับ 1,500 บาทครับทองตะนาวสี ครับ สาวสายไหมครับผม สาวสายไหมกระถาง6 นิ้วครับขอที่ราคา400 บาท ครับผมสาวสายไหม ครับ ต่อมาครับ ปีศาจแดงครับ ป้ายสวยทุกใบเลยครับ กระถาง6 นิ้วครับปีศาจแดง ครับขอที่ราคา400 บาทนะครับปีศาจแดง ครับผม ครับ Heartbeat Heartbeat กระถาง6นิ้วครับ โตมากแล้วครับเอาไป up เป็น8นิ้วหรือ10นิ้วได้แล้วครับ ขอที่ราคา800บาทครับ Heartbeat ครับ ต่อมาครับ เจ้าขานครับผม กระถาง6นิ้วครับ ราคา350บาทครับเจ้าขาน ครับผม ต่อมาครับ เป็นมนบางแสนครับกระถาง6นิ้ว ครับขอที่ราคา400บาทครับมนบางแสน ครับ ต่อมาครับ เนี่ยครับกาค่าพริกที่พ่อค้าบอกไว้ต้นคลิปเนี่ยครับ เป็นไม้แยกหน่อครับกระถาง4นิ้วครับขอที่100บาทครับ150บาทครับผมกาค่าพริก แล้วก็กระถาง5นิ้วนะครับ200บาทครับมีมาแบ่ง2กระถางครับ เนี่ยครับแยกมาจาก2ต้นนี้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับกาค่าพริก ครับ ต่อมาครับ เป็นพรพุทธะครับผม เนี่ยครับสวยมากพรพุทธะ ล้น4นิ้วแล้วนะครับ เอาไปอัพเป็น6นิ้วได้สบายๆแล้วครับ ครับพรพุทธะราคา100บาท ครับผม ทองสยามกระถาง4นิ้วครับ วันนี้มีมาแบ่งหลายกระถางเลยนะครับทองสยาม ครับผม เนี่ยครับ150บาทครับทองสยาม ครับผม ต่อมาครับ ทองศิลป์ครับผม ทองศิลป์ ครับผม กระถาง4นิ้วครับ สวยทุกใบครับทองศิลป์ครับ450บาท ครับทองศิลป์ ครับ ม่านเศรษฐีครับผม สวยทุกใบครับม่านเศรษฐีครับผม250บาทครับม่านเศรษฐีครับผม สยามนฤมิตครับผม กระถาง4นิ้วครับ ล้นแล้วนะครับ ราคา600บาท ครับสยามนฤมิต ต่อมาครับ พิชชมพูครับผม ราคา300บาทพิชชมพู ครับ อันนี้เป็นบับเบิลบีนะครับ250 บาทครับบับเบิลบี ใบนี้มีตำหนินิดนึงนะครับขอคนรับได้นะครับเนี่ยครับ ครับ บับเบิลบี ครับ ต่อมาอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับผม ครับกระถาง4 นิ้วราคา350 บาท ครับ เงาจันทร์ครับผม300 บาทครับเงาจันทร์ ครับต่อมาครับทศกัณฐ์ลงสวน ครับผม250 บาททศกัณฐ์ลงสวนครับ ต่อมาครับ ดาราจักรวาลครับสวยทุกใบเลยครับมีมาแบ่ง2กระถางนะครับดาราจักรวาล ครับเนี่ยครับ กระถางละ100 บาทครับดาราจักรวาล ครับ ต่อมาครับ ต่อมาเป็น ครับ ทองขวัญเมืองครับผม ครับ คลิปนี้ให้ไปราคา800 บาทนะครับทองขวัญเมืองกระถาง4 นิ้ว ครับ ต่อมาครับเกสรภูมิลินครับผม ครับกระถาง5 นิ้วนะครับ เกสรภูมิลินเนี่ยครับ กระดูกแดงๆเลยครับ550ครับผมเกสรภูมิลิน ครับ เนี่ยครับนี่ก็550นะครับ ครับ ครับ450ครับ เกสรภูมิลินครับ450มี2กระถางนะครับ ครับเกสรภูมิลิน ครับเนี่ยครับแอปเปิลที่บอกครับ แอปเปิล ครับ ราคา650 บาทครับ แอปเปิลกระถาง4 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นกระถาง6 นิ้ว950นะครับแอปเปิลครับเนี่ยครับทองสินมีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ให้ไปที่ราคา450 บาทครับ ทองสินครับ ครับ ทุ่งรวงทองครับผม ครับ400 บาทครับผม นี่เจ้าขานกระถาง4ครับ200 บาทครับ เดชชัยศรีครับกระถาง4 นิ้วครับผม400 บาท ครับเดชชัยศรีมีกระถาง4 นิ้วกับ6 นิ้วนะครับ ต่อมาครับเนี่ยครับราศีกุมที่บอกครับ200 บาทราศีกุมครับ ดาวประกายพฤกษ์ครับ100 บาท ครับ อสงไขยเนี่ย เห็นต้นเล็กๆนี่ไม่ใช่ไม้ผ่านะครับเป็นไม้หัว ครับพ่อค้ามาฝังหัวไว้แล้วครับโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับให้ไปที่ราคา50 บาทครับ อสงไขยเป็นงานหัวนะครับ พ่อค้าหัวฝังไว้แล้วเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ50 บาทอสงไขย ครับ ทศกัณฐ์ ลุยไฟครับผม แยกหน่อ200 บาท ครับ ดาราประกายแสงครับผม250 บาท อันนี้เป็นทับทิมนครที่เขาไม่ป้ายนะครับ ครับทับทิมนครครับขอที่50 บาทครับทับทิมนคร ครับ ต่อมาชมพูทวีป50 บาทครับผม ครับหยาดฝน50 บาทครับ พรเจ้าสัวหน้าแดงเนี่ยครับ ด่างสวยๆเลยขอที่ราคา100 บาทนะครับพรเจ้าสัวหน้าแดง ครับ เงาจันทร์ครับผม300 บาทเงาจันทร์ ครับต่อมาครับเนี่ยครับที่บอกเลกาซี่กระถาง4 นิ้วครับที่ว่า150 บาทนะครับ ครับเลกาซี่ครับ ต่อมามาดนพคุณครับ เนี่ยด่างสวยๆเลยนะครับมาดนพคุณครับ450 บาท ครับมาดนพคุณ ครับ ทองอำไพครับ300 บาท ครับ ต่อมา เนี่ยครับกิติมาศเจจิลาครับผม กระถาง4 นิ้วเนี่ยครับโตมาสวยแบบนี้เลยนะครับนี่ต้นแม่ของที่สวนนะครับ เนี่ยครับ โตขึ้นมาเขาจะมีสีชมพูเข้ามาด้วยครับ กิติมาศเจจิลากระถาง4 นิ้วมีมาแบ่งครับ100 บาท ครับ มังกรหยกครับ100 บาท ครับ จันทรเทพบุตรครับคลิปนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทนะครับ ครับ แสงทองคำครับผม อันนี้เป็นไม้หน่อนะครับแสงทองคำให้ไปที่ราคา100 บาท ครับ 10 หมื่นครับ10 หมื่น ชมพูป้ายเขียวเลยนะครับ ครับ ราคา300 บาท10 หมื่น ครับผม อันนี้เป็น ซับพูนผลเป็นไม้แยกหน่อครับ อันนี้ก็ที่ทำยากอีกตัวหนึ่งครับ ผ่ามานี่ก็ถ้าไม่เผือกก็เขียวไปเลยนะครับ จะไม่ค่อยป้ายอันนี้ขอราคา100 บาทนะครับ มันเป็นทำยากนิดนึง เนี่ยด่างสวยทุกใบนะครับ ซับพูนผลชื่อดีด้วยครับ ต่อมาครับ เทพศิรินเนี่ยครับ ต้นแม่นี่พ่อค้าทำจำนวนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีมาแบ่งครับ เนี่ยครับ550ครับ เทพศิริน ครับ ต่อมา ปู่ฤาษีตาไฟครับ150 บาท ปู่ฤาษีตาไฟ ต่อมาครับ ดารานพรัตน์ครับผม50 บาท ครับ รัศมีเงินนะครับป้ายสวยๆเลย50 บาท ครับ มู่หลาน ครับ สีชมพูมาแล้วนะครับ50 บาท ครับพันดาวเนี่ยเม็ดดาวสวยๆเลย50 บาท อุสามณีครับ50 บาท โตมาสวยนะครับ อุสามณี ครับ ต่อมาครับ นาคินเทวราชครับผม50 บาทเนี่ยครับ สวย ครับ ขุมทอง50 บาทครับผม เนี่ยโวเคโนครับ50 บาทครับผมโวเคโน องคุลิมานครับ50 บาท เขาไม้แก้ว50 บาทครับ แล้วก็เนี่ยครับมีไม้ตัวนี้มาเสนอนะครับ เป็นเพชรพระอุมาครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ กระถาง4 นิ้วขอที่ราคา50 บาท ไม้เพชรพระอุมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบไม้ที่ว่า เขาจะแตกหน่อเก่งนะครับ เนี่ยครับ เขามีหน่อเล็กๆขึ้นมาแล้วครับ อันนี้พ่อค้าไม่ได้ผ่านะครับ เป็นไม้แยกหน่อ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบฟอร์มกอก็เนี่ยเอาไปอัพกระถาง6 นิ้ว8 นิ้วเนี่ยครับ รอเวลาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเป็นกอเลยครับ เพชรพระอุมาเนี่ยครับกัดสีสวยมากครับ กระถาง4 นิ้วแยกหน่อ50 บาท กระถาง5 นิ้วแยกหน่อ100 บาทนะครับ แจ้งได้ครับ ครับ ต่อมา ครับ อันนี้เป็น เทพประสิทธิ์ครับเนี่ยครับสวยๆเลยเทพประสิทธิ์50 บาท ครับผม นายทองเหม็น50 บาท ครับสุมาอี้50 บาทครับผม ม่านนางพิมพ์เนี่ยครับสวยมาก เริ่มกัดสีแล้วครับ50 บาท ครับ อันนี้ชื่อเดี๋ยวพ่อค้าก็จำ สมิงพระรามครับผม มันคล้ายกับหนุมานจองถนนครับ สมิงพระราม50 บาท ซับดียิ่ง50 บาทครับ ตุ๊กแก50 บาทตุ๊กแกก้านดำครับ อันนี้ดาราประกายแสงที่ลุ้นนะครับ50 บาท ครับ มังช่อฟ้า50 บาท เนี่ยครับนางกิรินีเทวี50 บาทเนี่ยกัดสีสวยมากเลยครับ ครับ มนเทียนทอง50 บาท ครับ ยักษ์เบญจกายครับ50 บาท ครับผม ต่อมา ครับ วันศุกร์50 บาทครับ ไก่เศรษฐี50 บาท ครับหนุมานคลองเมือง50 บาท ครับเรืองพันนารายณ์50 บาท ครับ หยกจันทบูรณ์50 บาท รักเอยแผง50 บาทนะครับ แล้วก็มีพระเอกตลอดกาลครับเนี่ยครับชายชน ครับกระถาง4 นิ้ว ครับ50 บาทหรือท่านผู้ชมชอบเป็น ครับเนี่ยครับเป็นไม้หัวที่พ่อค้าเอาใส่กระถาง5 นิ้วไว้ ครับ เป็นหัวนะครับพ่อค้ารับประกันได้ครับเพราะว่าพ่อค้าทำเองครับ เนี่ยครับกระถางละ100 บาทนะครับถ้าใครชอบ หรือชอบแบบนี้ก็50 บาทครับชายชนครับสวยมากครับ ครับ ต่อมาครับ มนตามณีนะครับ เขาแผงมาจากอุสามณีนะครับเนี่ยครับ กระถาง4 นิ้วล้นแล้วครับมนตามณีกัดสีมาสวยมากแล้วครับ ขอที่ราคา100 บาทนะครับมนตามณีครับผม ครับ มีหลวงพ่อพูนนะครับกำลังรอทำจำนวนนะครับเนี่ยครับ หลวงพ่อพูน ครับ ก็ หมดแล้วครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ ครับสวัสดีครับ